กิจกรรมตอนเย็นของวัวนะครับ ตอนเย็นก็มาเล่นกับวัว รุมล้อมด้วยวัว วัวเขาก็สนิทกับคนนะครับ คนเลี้ยงกับวัว ผูกพันกันนะครับ ก็ นี่กล้อง ก็จะเล่นกันทุกเย็น เพื่อให้เกิดความคุ้นเคย เจ้าตัวนี้ก็ จะเกเรนิดนึง เลยต้องล่ามเชือกไว้ ล่ามไว้กับเสา ตัวไหนเกเรนะครับก็ต้องล่ามไว้ ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะ ไล่ชนตัวอื่นๆนี่ก็ พี่ใหญ่ เจ้านี่ก็พี่ใหญ่ เจ้าพี่ใหญ่นี่ก็จะ พยายามที่จะเป็นตัวควบคุมฝูง แต่ก็ยังสู้แม่ไม่ได้ ยังกลัวแม่อยู่ เจ้านี้ก็ นอนให้แม่เลีย สบาย เจ้าตังตัง นอนสบายเอกเขนก แม่ก็เลียไปเลียจนขน หยิกหยองไปหมด นี่แม่เขา ชอบเลียลูก นะ นี่ลูกนะหน้าตาบ้องแบ๊วมาก ส่วนเดี๋ยวนี้ก็ ท้องแก่ ใกล้คลอด อันนี้ก็ ท้องเนี่ยกลมเลย ท้องแก่ใกล้คลอด ตัวนี้ลูกตัวผู้ ขนหนา นี่แม่ เขา ค่อนข้างเกเรนิดนึงแม่เขาแต่ก็ ธรรมชาติ นี่เล่นได้ แต่อย่าเผลอ ชนเอา นอนนิ่งเลยเขา นอนสบายในยามเย็นกินอิ่มแล้ว ก็นอนสบาย นี่ก็ ใส่เป็นพันธุ์บรามันเทา เป็นพันธุ์บรามันเทา น่าจะยาวหน่อยแน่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 เขาจะเลย อ่ะแน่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  แน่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 เขาโมโหขี้โมโห ขี้โมโห ไม่อยากให้ใครไปยุ่งกับเขาบรามันเทา ด้านหลังของเขา ดูสิ ถ้าเขานอนอย่างนี้โอ้ยด้านหลังนี่ใหญ่มาก เป็นกระดานเลยบรามันเทาในด้านหลังจะใหญ่ เป็นกระดาน